สวัสดีเจ้าไอ้กะ ป้าดาวออกมาซื้อกับข้าวแหมนั่นเนาะ เนี่ยกำลังออกมาเนี่ยเจ้า <coughs> กำลังเลี้ยวรถออกบ้านมาไอ้กะ นี่กูอารมณ์ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มๆอยู่เนาะ
一般道取締りポイントに注意してください。
จอดพอจิ้นงัวกันเจ้ามีหมีมูนเนาะ เนี่ยใกล้บ้านเนี่ยจะ <laughs> ร้านนี้เจ้า ร้านเนื้อ ปนค่าทุกวันเลยเนาะค่าวัวเนาะ เดี๋ยวเจ้าเราป้าดาวลงไปก่อนเนาะ สั่งไว้เรียบร้อยแล้วอีกสองกิโลเนาะ กำเดียวไปซื้อกับข้าวมามาไว้เอา เนื้อวัวเนื้อเอาไปแกงเจ้า สั่งไว้สองกิโลสองกิโลสี่พันสี่พันเยน บวกภาษีไปแหมแปดเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ตกประมาณ พันเยนสามร้อย ตกพันป่ายเนาะ ตกพันสาม พันสี่ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ เดี๋ยวป้าดาวลงเนี่ยนี่เนี่ยฮะนะ เดี๋ยวป้าดาวลงกันนะเจ้า เพราะป้าดาวจะซื้อยาร้านขายยานี่เนาะ <laughs> ลงรถลงรถกันนี่กับป้าดาวจะซื้อยานะ ไฟเขียวไฟเขียวข้ามเลย ซื้อยาหน้าเนี่ยเจ้านี่ละ ร้านขายยาร้านนี่แหละถูกเจ้า ร้านอื่นๆร้านน้อยๆแปลง ป้าดาว มาซื้อกับข้าวแถวนี้แหละ ข้ามเลย ที่สูบเอาขายตั้งนอกเนี่ยเจ้า ที่สูเนาะ ที่สู้ที่สู้ที่สู้ ก็เดี๋ยวป้าดาวไปซื้ออัน ยาระบายในร้านก่อนเนาะ ป้าดาวเดี๋ยวป้าดาวปิดโทรศัพท์ของเจ้าที่ข้านกันเข้าไปเนาะ ชมวิวเจ้า ชมวิวชมวิว มาชมวิวแม่น้ำเนาะ มันเป็นสะพานทางด่วนนะเจ้าเนี่ย ถ่ายสะท้อนแสงเนาะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกด้วย ป้าดาวไปซื้อกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วเจ้า แต่ในร้านไม่อยากจะถ่ายนะเพราะว่ามันมามีมือกำโทรศัพท์ ออกมาละ ขับรถผ่านแม่น้ำ ทา อันผ่านสะพานทางด่วนเนาะ ชมวิวค่ะ กลับบ้านละอีกอะ แม่น้ำนี่มันมีป่านะ แต่ญี่ปุ่นเปิ่นบ่กินเนาะเพราะมัน มันคาวก็หาไม่เป็นป่าแม่น้ำจืดเนาะ ป่าแบบใกล้บ้านแบบนี้เปิ่นบ่กินกันเจ้าเมืองนอกเนาะ
この先、一時停止があります。
วันนี้ยังแค่น้อยมีแดดเจ้าเนี่ย ชมวิวชมถนนเนาะ ช่วงช่วงห้าโมงเย็นเนาะห้าโมงเย็นก็ รถก็มีแค่นี้ ญี่ปุ่นจะเริ่มฮ้อนแล้วนะเจ้า เริ่มฮ้อนแล้วอีกอะ ชมถนนหนทางของจังหวัดเกียวโตอีกอะ ไม่ใช่โตเกียวนะเจ้าจังหวัดเกียวโตนะ โตเกียวก็คือเมืองหลวงใหม่จังหวัดเกียวโตก็คือเมืองหลวงเก่าเนาะ อ่าแวะเอาจีนก่อน โอนิกุเนาะ สั่งไว้แต่เจ้าอ่ะเจ้าแวะเอาเนื้อเอาจีนก่อนมาชิงโงมาโกกันละ อ่า จอดจอดจอด ได้แล้วเจ้าจีน หกพันป่ายสามกิโล สามกิโลป่ายหน่อย เนื้อวัว เนื้อวัวเนื้อวัวจะเอาไปแกะออมนะ ใกล้ถึงบ้านนะเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวก็ขอจบคลิปนะ
まもなく自宅です。お疲れ様でした。
ติดไฟแดงพอดีเลยจบคลิปนี่ก็ได้กันนี่ นี่จะก็เลี้ยวเข้าบ้านหน้านี่ละเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวก็จะเลี้ยวหน้านี่ละเจ้าบ้านป้าดาวอะ มันก็เหมือนกันหน้านี่ก็ นั่นนี่ <laughs> ตึกหลังสูงๆนะเจ้า ของเยอะขนาดเลยนี่ไปซื้อของ มันอยู่ได้สองสามอาทิตย์นี่ก็อยากออกไปบ่อยเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยอยู่ด้วยหลังนี่อ่ะเจ้าขอบคุณค่ะ